สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า เดี๋ยวมื้อนี้แม่ขวัญพาเข้าป่า ไปซ่องเมืองเห็ดค่ะ เห็ดซุ่มมันอยู่อัน เดินเดินคืออยู่นอกๆกันค่ะ มันมันบ่เป็นตลอดแล้งนะ ถ้ามันอยู่ในในห่มไม้ในใต้หญ้าเนี่ยสิมันรอดอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ก็แดดมืดมือ เขาก็ว่ามื้ออื่นฝนสิตกจักสิตกบ่ตกอะค่ะ เฮาก็ เก็บไปก้อนเล็กๆน้อยๆนะคะ ค่ะ มาเบิ่งกัน นี่อันนี้คนไทยเอิ้นเห็ดเหลืองค่ะ หรือเห็ดมันปู เห็ดมันปูบ้านคือบ้านเฮาเนี่ยแหละค่ะนะคะ มันก็สีเหลืองทั้งดอกเลยค่ะแล้วก็ตัน เห็นไหมคะนี่ดอกกีบดอกมันนี่มันเริ่มแห้งแล้วค่ะ ค่ะ เห็ดมันปู ค่ะหมูมัน จ้ะ อันนี้แม่ขวัญก็จะใช้ถุงกระดาษนั่นสิค่ะที่เขาถิ่มเศษอาหารค่ะ ถุงกระดาษ เพราะว่าบ้านเนี่ยเขาไว้ใส่ถุงพลาสติกค่ะ เฮ้เฮ้เฮ้
Hittar du någon svamp?
ยอ
Mycket? Kantareller än?
อ่า kantarell ล่ะ บ้านนี่เขาเอิ้น kantarell นะ นี่ค่ะ ดอกมันก็เป็นจังซี่ แต่ว่าแห้งบ่เป็นตาใหญ่เลย ค่ะ มันสิขึ้นเป็นหมู่คณะจังซี่ล่ะค่ะเป็นกลุ่มๆจังซี่ค่ะ ดอกสีเหลือง อันถ้าบ่ถูกแดดก็สิหั้งสีเหลืองงามค่ะโยมห่มนี่เหลืองสะท้อนแสงเลยล่ะค่ะ เห็ดมันปูบ้านเฮานี่ค่ะ อย่าเอิ้น ครับ อุ้ย ค่ะ ครับ เนี่ยดอกน้อยๆมันก็ยังมีอยู่ค่ะ กระทิมไว้ นี่ค่ะอีกจุ่มหนึ่ง นี่ค่ะ เห็ดมันปูเฮานี่ค่ะเห็ดเหลืองเฮา คนไทยอยู่นี่เขาก็เอิ้นเห็ดเหลืองกันนะคะ นี่ค่ะ ดอนนี่หลายหลายเด้นี่เพิ่งนะคน จังสิแม่นเหมิด นี่ค่ะ ขึ้น เป็นกลุ่มเป็นโงนขึ้นค่ะจ้ะ เดี๋ยวเก็บกันจ้า เดี๋ยวก็เลือกเอาแต่ดอกง่ายๆมันออกมาค่ะ ค่ะ เห็ดเหลืองเห็ดมันปูนี่ค่ะ ตัดค่ะ บางเทื่อขามันก็สิมีแมงจังสิค่ะ มีแมงเจาะ ดอกน้อยมันก็จงไว้จังสิค่ะ นี่ค่ะดอกน้อยมัน ช่วงนี้มันอยู่ใต้หญ้ามันเป็นแต่ใหญ่อยู่หรอกค่ะ แต่นี่ อันนี้เหลืองเห็นไหมค่ะเหลือง นี่อันนี้หัวขาวๆมอนๆแล้ว แห้งเริ่มแห้งจ้ะ แต่ว่าเขาว่าฝนสิตกอยู่จังทะเบิงจ้ะ ดอนนี่เฮ็ดหลายจนยองบ่ได้เลยล่ะค่ะเหยียบอย่างเดียวเลย เก็บหลายก็เสียดายค่ะเดี๋ยวปล่อยไว้มันใหญ่ นี่ค่ะดอนหนึ่ง นี่ มันสิใหญ่อยู่ซุ่มนี่ เห็นไหมคะ นี่ กำลังมา กำลังมากำลังมา ตอนนี้ ยองไม่ค่อยได้พี่กัน นี่ค่ะเห็ด นี่เห็ดเท่า โอ้ดอกหน่อยเลยขอนขึ้นมานำ ค่ะ เห็ดมันปูเขานี่แหละค่ะ ลักษณะมันสิเด่นอยู่ค่ะ แล้วก็มันก็จะมีเห็ดที่มันคล้ายๆกันนี่ค่ะเห็ดเขาเอิ้นเห็ดคู่แฝด แต่ว่าเห็ดตัวนั้นก็กินได้อยู่ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะเห็ดแม่ขวัญกำลังมาพุ่น แต่ว่าซุ่มนี่ถือแดดค่ะ สิออกเหลียงเหลียงนวลนวล นี่เบิ่งซุ่มบ่ถือแดดซุ่มอยู่ในโฮมเด้อ ซุ่มอยู่ในโฮมสีเหลืองเหลือง ซุ่มอยู่ในโฮมสีเหลืองเหลืองสิแม่นเหมิดค่ะนี่ แม่นเหมิดจังสิ ไว้เดี๋ยว ใหญ่กว่านี้ค่อยมาเก็บค่ะเดี๋ยวพามาเก็บ โอ้ นี่แหละค่ะ เห็ดเหลืองเห็ดมันปูเห็ด บ้านนี่เขาเอิ้นเห็ด kantarell จ้านี่แหละ อย่าไปได้ เก็บจักดอก จ้า เห็ดมันยังน้อยอยู่นะคะบ่ค่อยอยากยองเข้าไป คือยองเข้าไปดอนมันนี่เหยียบแน่นอนเนี่ย เห็นแล้วตอนมันใหญ่ขึ้นมาหัวบีหัวแบนหมดเลย โอ้ยย่างน้ำปลาแบบ ปลาเฟิ่นสูงๆยังสิ ระวังนะคะ เห็บ เห็บหลายเป็นตาหนาย แค่มองนึง ดอนเห็ด เนี่ยมันมาได้ล่ามไปหมด ตีนนี่ต้องแบบว่า ยวงไป จะเริ่มมาแล้วแน่แล้วจักน้อยนี่ค่ะ ก็ ก็น้อยๆหัวก็ออกค่ะ หัวก็ออกน้ำมันนี่ ย่างไปก็เหยียบแน่นอนเนี่ยหลาย หลายค่ะ ไว้เดี๋ยวดอกมันใหญ่กว่านี้จักน้อยเดี๋ยวพามาเก็บค่ะ แต่คนอื่นเขาว่าเก็บไปก่อนเด้อ <laughs> ป้าแม่ขวัญป้าแม่ขวัญ <laughs> แต่ไผมาเก็บก็ได้นะ <laughs> นี่ค่ะกำลังมากำลังมาหมด กากสากมาแล้วกากสากมาแล้ว เห็ดกำลังมาจ้าคุณ เห็นมั้ยค่ะมังนั้น จุ่มกันมาบักหลายเลย จ้ะ ค่ะ ข้าวเก่ายางเข้าป่าเล็กน้อย หาเห็ด แต่ว่าเห็ดมันน้อยอยู่หรอค่ะ ฉันได้ท่านพ่อเก็บ เดี๋ยวจักน้อยเห็ดมันขึ้นมาเต็มเต็ม เดี๋ยวแม่ขวัญพามาเก็บค่ะ แถวนี้ย่ามันมากก็ได้ยองคือกันค่ะเต็ม พืชเลย แต่ว่านี่บ่ซั่นมา ฉันมาฉันมา แต่ว่านี่ค่ะเห็ดตัวหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวมันซื้ออย่างเนาะ นี่กินได้คือกันค่ะนี่ ค่ะ นี่ โอ้ยมันเฒ่าแล้วค่ะพุ่นน่ะ มาซาโพด เนี่ยมื้อนี้เฒ่าแล้ว ได้ดอกเดียวค่ะ ขาตันเนี่ยช่วงนี้ ขาตันแต่ว่าแม่งกิน แก่ขึ้นตัวนี้ นี่ค่ะ ช่วงมึงเห็ดเท่าเด้อเห็ดมาไปน้ำมันนี่ บ่มา เห็ดบ่มาเห็ดบ่มา อีกจักสองสามอาทิตย์พุ่นละค่ะ ค่อยสิพ่อได้เก็บกันให้มันซื่นหน้าซื่นตาซื่นใจ เบิ่งแหน่ดอนๆแห้งๆแรงๆว่าเป็นแต่มีเห็ด เบิ่งเห็ดเฮาบัดนี้ เบิ่งค่ะ เห็ด แห้งไปเรียบร้อย นี่ค่ะเห็ด เหลืองเฮาเห็ดมันปูเฮา แห้งพร้อมใหญ่ใหญ่แล้ว แดดดีค่ะหมองนี้ หมองนี้แดดดีมันก็เลยใหญ่นี่เบิ่งหมู่มัน โอ้ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว ค่ะ ซุ่มหนึ่ง นี่เห็นบ่อันนี้มันเหี่ยวเหี่ยวนี่ค่ะ เหี่ยวเหี่ยวขอบมันเหี่ยวค่ะบ่พอน้ำค่ะ บ่พอน้ำเหี่ยว อันนี้สมบูรณ์ค่ะนี่ กะบ่สมบูรณ์ถือว่าสมบูรณ์ปานใดแต่ว่าถือว่าสมบูรณ์ค่ะ เนี่ยดอกมันสีเหลืองๆนี่สิล่ะค่ะ เหลืองทั้งโคนเหลืองทั้งกลีบดอกเลยค่ะ อืม มาคน จ้ะ ขากะใหญ่ ไปพอแกงนี่แหละค่ะ เนี่ยบ่แกงก็ไปขัวค่ะ นี่ก็ เก็บเอาแต่ดอกนี่ก็พอ จ้ะ เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง เบิ่งเงานี่บัดนี้ เห็นบ่ค่ะเงานี่ บ่หน่อยเด้นี่ เกือหนึ่ง แสนแปด แต่ว่าถ้ามันถ้าถ้ามันใหญ่มันก็ได้หลายกว่านี้ค่ะ อุ้ย ขาดพวก นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดทั้งนั้นเลยค่ะ บางเทื่อโค่นมันก็สิ บ่เหลืองเข้มนะคะ แต่มันก็ชนิดเดียวกันนี่แหละค่ะ หักแตกเห็ด โอ้ อยู่กับเงาไม้อะดึงบ่ขึ้น ครับ ค่ะ ปกติแม่ขวัญเข้าป่าก็จะได้ถุงประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็ถ้าสายยาวๆไว้พายบาจังซี่ก็ดีค่ะ แล้วก็ข้างในก็สิเป็นถุงจังซี่ค่ะ ถุงขยะกระดาษนี่ค่ะ ถุงถุงทิ่มขยะเปียกค่ะใส่เห็ดมันสิดีถุงกระดาษ แล้วก็ เห็ดแต่ละเห็ดแม่ขวัญก็สิแยก แยกเป็นถุงๆ อันนี้เห็ดหนึ่งอันนี้เห็ดหนึ่งจังซี่ค่ะแยกกัน เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดทำความสะอาด ทำความสะอาดอยู่ป่าเลยค่ะ แม่ขวัญก็ว่ากะมันก็ดีตรงว่า เออถ้าเราบ่ได้เอาขี้ดินไปปนกันจังซี่นะอันนี้ โคนมันมีขี้ดินดอกมันบ่มีขี้ดิน ใส่รวมกันไปมันก็ปนกันไปจังซี่นะเฮาก็ นี่ปัดดินออก ตั้งแต่เนิ่นๆก็ดีค่ะ สิได้สะอาดยามล้างกินก็สิได้ล้างบ่ยากค่ะ ว่าตัดขาตัดนี่ไว้ป่ามันก็ดีไว้ไว้เออ ปล่อยมันได้งอกได้หยังสินะ นี่แหละค่ะเห็ดเห็ด สั้นใหญ่ค่ะถ้าใหญ่ใหญ่กว่านี้แบบ เพียแล้ว สี่ห้าเท่าพุ่นละค่ะ เสียดายเสียดาย เก็บอันนี้ก็เสียดาย ไปปลูกไว้ต่อขึ้นวะ ขึ้นไป ขึ้นมองมันไปปิดปิดไว้ โอ้ แม่ขวัญก็ได้ บ่เห็น ตั้งขากล่องใส่บักจังเลยบ่เห็น บักกือหนึ่งพุ่น แต่ว่าแห้งแล้วก็มีซุ่มเนี่ย ก็ทายไปเรื่อยแม่ขวัญก็ได้ เก็บเอาไว้ อืม หนึ่งแล้ว ติดหญ้าติดยุงมา นั่นนะคะ ตีนี่แล้ว โอเค จงไว้กันอันนี้ จงไว้จงไว้ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งมันใหม่แกจง นี่ว่า ตั้งขากล่องใส่บัก จือเลยจังเยอะเลย ขากล่องมาติ <laughs> มือถือข่อยนี่แหละ เรียบร้อย โคตรมันลงของเก่า มาสุปีค่ะเห็ดเหลือง ถ้าผู้ใดมีหมองจังสิไปก็ไปจอบเอาเลยค่ะมาหมองเก่าเลยค่ะสุปี ดีจนว่า จ้า ไปเก็บเห็ดเหลืองต่อกันบ่ค่ะ ถ้าว่า อันคลิปมันยาวหลายมันกะนั่นเนาะจ้ะ เห็ดเหลืองกับบ้านเฮาก็เอิ้นเห็ดมันปูค่ะหน้าตาก็คือคือกัน ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะคือกันพร้อมนะ เอิ้นเห็ดมันปู บ้านเฮาก็เอิ้นเห็ดเหลือง อ่า kantarell น่ะ ฝรั่งกินค่ะฝรั่งมักกิน มันก็บ่ได้แซ่บปานใดเดะแต่ว่าฝรั่งมักกินเพราะว่ามันงามขวัญว่าน่ะ แม่ขวัญว่า เป็นสั้น จังเห็ดดำมันหน้าตาบ่ดีแต่ว่าแซ่บกว่าคนไทยมักหลายกว่า แล้วก็เห็ดคาโยวานเห็ดเผิงใหญ่เฮาคาโยวาน ออกเสียงบ่ค่อยถูกหรอกค่ะภาษา แม่นเป๊ะ <laughs> ประชดประชด <laughs> จ้ะ นี่กะ ประมาณนี้ค่ะได้นั่งเล่นในป่า กะนั่นค่ะแม่ขวัญเข้าป่าผู้เดียวค่ะ เป็นปกติ เพราะว่ามัน เฮาเข้ายามใดก็ได้จังซี้นะแต่ว่าไปกับหมู่กับพวกก็ม่วนค่ะเดี๋ยวพาไปเก็บเห็ดนำหมู่นำพวกคือกันม่วนกุ๊บคือกันค่ะ ยามพ้อดอนเห็ดเหลืองหลายๆจังซี้ก็กรี๊ดกราดกันเก็บกันม่วนกุ๊บค่ะเดี๋ยวพาไปเก็บค่ะ ค่ะขอให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีสำบายเด้อค่ะสุผู้สุคนเด้อ ครับสุขภาพแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ